เมื่อหลายร้อยปีก่อน ที่ประเทศจีน มีวัดหนึ่ง เจ้าวาด เป็นพระที่มีชื่อเสียงมาก มีคนเคารพนับถือมากมาย แล้ววันหนึ่งก็มี พระใหม่รูปหนึ่ง ขอมา ศึกษาปฏิบัติ กับพระอาจารย์ท่านนี้ พระหนุ่มรูปนี้เนี่ยเรียกไฟแรงมาก เป็นคนอยากรู้ นะ สนใจธรรมะ อยากรู้นะ ข้อธรรมต่างๆมากมาย เพียงแค่ มาได้วันสองวัน ก็มีเรื่องอยากจะ ถาม พระอาจารย์มากมายทีเดียว ในเช้าวันหนึ่งเนี่ย หลังจากที่มาอยู่ได้แค่ไม่กี่วัน แต่ที่ฉันอาหารอยู่กับ อาจารย์ ก็ถาม ข้อธรรมจากอาจารย์ เรียกว่า พรั่งพรูเลยนะ ฉันถามว่าจิตของคนเรานี่เป็นอมตะหรือเปล่า แล้วร่างกายล่ะ มันจะไม่ต้องเสื่อมสลาย เสมอไปไหม แล้วคนเราเนี่ย ตายแล้วต้องเกิดใหม่ จริงหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดใหม่ จะจำ เรื่องราวในชาติที่แล้วได้ไหม แล้วเป็นไปได้ไหมที่คนเราเนี่ยจะหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด อยากรู้อยากเห็นมากเลยนะ แต่ พอถามไม่ทันจบเลยนะ อาจารย์ก็ขัดคอขึ้นมาเลย แล้วพูดว่าเนี่ย อาหารของท่านเนี่ยมันเย็นหมดแล้วนะ เท่านี้แหละนะ ลูกศิษย์ก็ได้สติเลย นี่เป็นการนี่เป็นบทเรียนธรรมะ ที่สำคัญมากนะ สำหรับลูกศิษย์เลย สิ่งที่อาจารย์กำลังสอนลูกศิษย์ก็คือว่า ขณะที่กินอาหารอยู่เนี่ย ก็ให้สนใจ อาหารที่กำลังกิน นี่คือการปฏิบัติธรรมนะ การปฏิบัติธรรมขั้นพื้นฐานแล้วก็สำคัญมากคือ ใส่ใจกับสิ่งที่กำลังทำอยู่ในปัจจุบัน ไม่ใช่ปล่อยให้ความคิด อยากรู้อยากเห็นมัน ชักพาไป มีวัดหนึ่งนะในช่วงเวลาใกล้ๆกันเนี่ย ก็เป็นวัดที่มีชื่อเสียง จึงดึงดูด พระ หรือคนรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามา ปฏิบัติกับ อาจารย์เจ้าสำนัก พระรูปหนึ่งเนี่ยเพิ่งซึ่งบวชใหม่เนี่ย พอมา ปฏิบัติได้แค่วันสองวัน ก็มาแนะนำตัวกับ เจ้าว่า แล้วก็ ขอข้อธรรมคำสอน จากเจ้าว่า โปรดสอนสั่ง ธรรมะ แก่ข้าพเจ้าด้วยนะ อาจารย์ก็เลยถามว่า กินข้าวเสร็จหรือยัง เสร็จแล้วครับ เอางั้นก็ไปล้างจานซะ ลูกศิษย์เนี่ยปรากฏว่า พอได้ยินเช่นนั้นก็บรรลุธรรมเลยนะ ธรรมะที่อาจารย์สอนนี่มันพื้นพื้นมากเลยนะ กินข้าวเสร็จก็ไปล้างจาน อันนี้มันเป็นหน้าที่เลยนะ เป็นหน้าที่ที่ควรทำ กินข้าวเสร็จก็ต้องไปล้างจานอย่าโอเอ อาจารย์ลูกศิษย์นี่ก็ฉลาดนะ ก็รู้เลยนะว่าอ๋อ สิ่งที่อาจารย์แนะนำก็คือ ให้อยู่กับปัจจุบัน ให้ใส่ใจกับสิ่งที่ กำลังทำอยู่หรือสิ่งที่ จะต้องทำข้างหน้า นั่นคือว่ากินข้าวเสร็จก็ต้องไปล้างจานนะ มันไม่มีอะไรที่จะต้องทำมากไปกว่านนั้น ทีแรกเนี่ยลูกศิษย์นี่ก็ว่าโอ้ธรรมะ ที่สำคัญเนี่ยมันจะต้องลึกซึ้ง แต่จริงมันพื้นฐานมากเลยนะ กินข้าวเสร็จก็ต้องไปล้างจาน หรือขณะที่กำลังกินข้าวอยู่ก็ควรจะ กินข้าวซะไม่ใช่มา คิดโน่นคิดนี่หรือถามโน่นถามนี่ อาจารย์ทั้งสองท่านเนี่ย ท่าน สอนธรรมะข้อเดียวกัน ก็คือว่า ไม่ว่ากำลังทำอะไรอยู่ ก็ต้องใส่ใจกับสิ่งที่ทำนั้น แม้ว่าสิ่งที่ทำนั้นจะเป็นเรื่องพื้นๆเช่นกินข้าว หรือกินข้าวเสร็จแล้วเนี่ย สิ่งที่ต้องทำต่อไปคือล้างจาน ไม่ใช่ไปมัว โอ้เอ หรือไปจมอยู่กับ ความคิดข้อสงสัย แต่สิ่งที่ทำให้คนเราเนี่ยไม่สามารถที่จะอยู่กับปัจจุบัน จะว่าไปก็คือ ไอ้ความคิดที่แหละ รวมทั้งอารมณ์ต่างๆด้วย อาจจะได้แก่ความอยากรู้อยากเห็น ข้อสงสัย อย่างเช่น ที่เกิดขึ้นกับ พระใหม่ องค์แรกนะ มีเรื่องอยากรู้เต็มไปหมดเลย จนลืมกินข้าวนะ หรือบางที อาจจะอยากรู้ ธรรมะจากอาจารย์ จนลืมล้างจาน ธรรมะจากอาจารย์มันก็ไม่สำคัญเท่ากับว่า ใส่ใจกับสิ่งที่ กำลังทำหรือว่าเป็นหน้าที่ที่จะต้องทำ นี่คือการปฏิบัตินะ หรือพูดให้เต็มสูตรคือปฏิบัติธรรม บางทีเราคิดว่าการปฏิบัติธรรมนี่เออมันต้อง มีความ ซับซ้อน นะหรือว่า ต้องมีพิธีรีตอง จะต้องอาศัย ความรู้ ที่ลึกซึ้งนะ แต่จริงๆธรรมะพื้นฐานคือการ ทำสิ่งที่ กำลังทำอยู่คือการใส่ใจกับสิ่งที่กำลังทำอยู่ในปัจจุบัน หรือไม่เช่นนั้นก็เป็นสิ่งที่สมควรทำ แต่ว่ายังไม่ได้ทำ สิ่งที่สมควรทำเนี่ยไม่ใช่แค่การกินข้าว ในขณะที่อยู่บนโต๊ะอาหารหรือว่าล้างจานเมื่อกินอาหารเสร็จ แต่บางครั้งมาจะหมายถึงว่า สิ่งที่มันมีความสำคัญ ต่อชีวิตของคนเรา เพราะว่าบางครั้งเนี่ย เราก็ไปเพลิดเพลินกับ ความสนุกสนาน เวลาที่กำลังสนุกสนาน มันไม่ได้แปลการ มันไม่ได้แปลว่าเราต้องเอาใจใส่อยู่กับ สิ่งที่กำลังสนุกสนาน เพราะเห็นว่ามันเป็นปัจจุบันนะบางคนนี่เข้าใจ นะตีความการอยู่กับปัจจุบันไปในทางที่ว่า ขณะที่เรากำลังสนุกสนานนะเฮฮาก็ ก็ให้ใจอยู่กับความสนุกสนานเฮฮา นะเต็มที่ไปเลย เรียกว่าอยู่กับปัจจุบัน อันนี้ยังไม่ถูกทีเดียวนะเพราะว่า ถ้าหมกมุ่นกับความสนุกสนานจนลืมสิ่งที่ควรทำ อันนั้นก็ไม่ใช่แล้ว สิ่งที่ควรทำอาจจะเป็นนะการ ทำงานการศึกษาหาวิชาความรู้ การดูแล ผู้มีพระคุณ หรือการฝึกจิต ทำความดีสร้างบุญสร้างกุศล อันนี้คือสิ่งที่ควรทำแต่ว่าไม่ได้ทำ นะเพราะว่ามัวแต่ไปเพลิดเพลินกับความบันเทิงเริงรมย์ หรืออาจจะเป็น เล่นการพนัน การอยู่กับปัจจุบันไม่ใช่ว่า เอาใจหมกมุ่นอยู่กับการพนันหรือความสนุกสนานจน ลืมสิ่งที่ควรทำ ที่พระเจ้าเนี่ยได้ตรัสใน วาระสุดท้ายนะของพระองค์ท่านที่เราเรียกว่าปัจฉิมโอวาทเนี่ย ว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาท่านทั้งหลายจงทำประโยชน์ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท หรือท่านทั้งหลายจงทำความประมาทถึงพร้อมเนี่ย ในยะคือว่า ให้เร่งขวนขวายทำสิ่งที่ควรทำ อย่ามัวแต่ไป ทำอะไรก็ไม่รู้ อาจจะเป็นความเพลิดเพลินสนุกสนาน หาเงินหาทอง หรือหมกมุ่นกับงานการประกอบอาชีพ นะจนลืมไปว่า สักวันหนึ่งเราต้องตายและสิ่งที่ แสวงหา จนหลงตัวลืมตนพวกนี้มันไม่มีประโยชน์อะไรเลย เพราะนั้นเวลาพูดถึงว่า ท่านสอนว่าให้อยู่กับปัจจุบัน ใส่ใจอยู่กับสิ่งที่ทำเนี่ยมันยังมีความหมายว่า ไอ้สิ่งที่ทำนั้นควรจะเป็นสิ่งที่สมควรทำด้วยนะ ถ้ามันไม่สมสมควรทำก็ ไม่ควรจะใส่ใจ และสิ่งที่ไม่สมควรทำมันไม่ใช่เพียงแค่ความ สนุกสนานบันเทิงเริงรม จนเลยขอบเขต จนลืมสิ่งที่ เป็นหน้าที่ที่สมควรทำ บางอย่างมัน ก็เป็น สิ่งที่ผิดศีลผิดธรรมด้วย เช่นขโมยเนี่ยขโมย จะ เปิดตู้เซฟ หรือว่า ไปย่องเบา ไอ้การอยู่กับปัจจุบันไม่ได้แปลว่าต้องทำการย่องเบาให้มันดีที่สุด หรือว่าเอาใจอยู่กับการเปิดตู้เซฟลักขโมย ไม่ใช่นะ ไม่ใช่เพราะมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่สมควรทำ มันเป็นบาปมันผิดศีล จึงไม่ควรทำตั้งแต่แรกนะไม่ใช่ว่า ด้วยความโลภก็เลยทำสิ่งนั้นแล้วก็ ให้ใจอยู่กับสิ่งนั้น ประเภทว่า มีสมาธิแน่วแน่อยู่กับสิ่งนั้นแล้วจะเรียกว่านี่เป็นการปฏิบัติธรรมเพราะว่าอยู่กับปัจจุบันอันนี้ไม่ใช่ ต้องเข้าใจให้ถูกนะ แม้ว่าการอยู่กับปัจจุบันความหมายคือว่าทำอะไรด้วยใจเต็มร้อย แต่ว่าไอ้สิ่งที่ทำเนี่ยมันก็ต้องเป็นสิ่งที่สมควรทำด้วยหรือเป็นสิ่งที่ จำเป็นต้องทำนะไอ้สิ่งที่ไม่สมควรทำ หรือว่าสิ่งที่เป็นศีลผิดธรรมเนี่ย ก็ไม่ควรทำตั้งแต่แรก และยังหมายถึงว่าเนี่ยเวลาทำเนี่ยนะอย่างที่บอกนะให้ทำด้วยใจเต็มร้อย เพราะนั้นเนี่ย ก็ไม่ควรจะทำหลายอย่างพร้อมๆกันแม้บางอย่างจะเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าการทำหลายอย่างพร้อมกันเนี่ย แม้สองอย่างเป็นสิ่งที่ดี แต่พอทำพร้อมกันแล้ว มันก็อาจจะเกิดผลเสียขึ้นมาได้ เพราะว่าอาจจะทำให้ ไม่รู้เนื้อรู้ตัว ใน สิ่งที่กำลังทำอยู่ ก็ได้ อย่างมีหมอคนหนึ่งเป็นนักกายภาพบำบัดนะเล่าว่านี่มีคนไข้คนหนึ่งนะเป็นผู้หญิง อายุยังไม่มากเลย ตอนที่มาหาหมอเนี่ยในมือ ถือ เครื่องกด จำนวนครั้ง หมอก็ถามว่า ถือทำไมแกบอกว่า ตั้งใจจะสวดมนต์ ให้ได้ประมาณสัก แปดหมื่นสี่พัน ครั้ง นะ ตามจำนวนพระธรรมขันธ์ ก็เลยกดนะ สวดจบหนึ่งก็กดครั้งหนึ่ง บทสวดคงจะไม่ยาว นะโดยเพราะถ้าเป็นบทสวดแบบทิเบตเนี่ย หรือแบบมหายาน โอมณีปัทเมหุมเนี่ย นะโมเมียโฮเรงเกียเกียวนี่ก็หนึ่งจบแล้ว อันนี้ คนไข้คนนี้มาหาหมอเพราะอะไรเพราะว่า หกล้มบ่อยเนี่ยในช่วงไม่ถึงปีนี่หกล้มมาหกครั้งแล้ว แล้วก็ในช่วง ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยหกล้มที่เดียวกันสามครั้ง คือที่บ้าน หมอก็ตรวจนะ ร่างกายคนไข้เนี่ยก็ดีหมดเลยนะกล้ามเนื้อขาการทรงตัวก็ดีหมดเลย แต่ทำไมหกล้ม โดยเฉพาะ ที่บ้านเนี่ยตรงตำแหน่งเดียวกันเนี่ยหกมาหกล้มมาสามครั้งแล้ว แล้วคนไข้ก็เล่าว่าเนี่ยครั้งสุดท้ายเนี่ย ขณะที่กำลังเปิดประตูรถเพื่อลงจากรถเนี่ย ก็ล้ม หมอเลยถามว่าตอนนั้นเนี่ย สวดมนต์ใช่ไหม คนไข้ตกใจถามว่าหมอรู้ได้ยังไง หมอรู้ได้เพราะ คนไข้เนี่ย ถ้าว่า ขณะที่ขับรถก็ดีหรือว่าขณะที่ลงจากรถก็ดี ถ้าว่าสวดมนต์อยู่เนี่ย มันก็จะไม่มีสติรู้เนื้อรู้ตัวกับการ ขับรถหรือว่าการลงจากรถ ไม่งั้นก็ ง่ายมากที่จะล้ม หมอก็เลยแนะนำว่าที่หลังเนี่ยเวลาขับรถหรือเวลาลงจากรถเนี่ย ให้งดสวดมนต์นะ ทำอะไรก็ให้ทำอย่างมีสติด้วยความรู้สึกตัว นะ ให้ใจอยู่กับปัจจุบันคืออยู่กับสิ่งที่กำลังทำ เพราะว่านับแต่นั้นมานี่คนไข้นี่ไม่มีอาการ หกล้มอีกเลยนะ ให้การสวดมนต์นี่เป็นของดีนะ แต่ว่าถ้าสวดมนต์ไปด้วย ทำอย่างอื่นไปด้วยเนี่ยมันอาจจะไม่ดีก็ได้เพราะว่าทำให้ไม่มีสติอยู่กับการทำสิ่งที่กำลังทำอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการขับรถ กินข้าว หรือว่า พูดคุยกับคน หรืออาบน้ำนะ การปฏิบัติธรรมเนี่ยในพุทธศาสนามันง่ายๆนะเริ่มต้นด้วยการที่เรา มีสติ อยู่กับสิ่งที่กำลังทำ ทำอะไรด้วยใจเต็มร้อย จะเรียกว่า ให้มีสติอยู่กับ สิ่งที่กำลังทำตรงนี้เดี๋ยวนี้ ก็ได้นะฝรั่งเนี่ยเขาพูดว่า here and now ที่นี่เดี๋ยวนี้ นะ ซึ่งมันก็เป็นหลักนะที่ง่ายมากนะในการปฏิบัติ ก็คือ มีสติอยู่กับสิ่งที่กำลังทำในปัจจุบัน เห็นว่าไปแล้วเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้มีความหมายเพียงแค่สิ่งที่กำลังทำนะ สิ่งที่กำลังเกิดกับเรา ในปัจจุบันขณะก็เป็นสิ่งที่เราควรจะ เกี่ยวข้องอย่างถูกต้องก็คือ รับรู้มัน อย่างที่เราได้สวดอยู่บ่อยๆบทเนี่ยผู้ใดเห็นธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคลอนแคลนขอควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ ภัทเทกรัตตคาถาเนี่ย ผู้ใดเห็นธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งนะ คำว่าธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าเนี่ย ท่านหมายถึงธรรมารมณ์ ธรรมารมณ์คือความคิด ความรู้สึกที่เกิดขึ้น ไม่ได้หมายถึงสัจธรรม ที่เกิดขึ้นหรือปรากฏเฉพาะหน้า เท่านั้นแต่หมายถึง ความคิดและอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นใน ปัจจุบันด้วย เราก็ต้องเกี่ยวข้องอย่างถูกต้องคือว่ารู้หรือเห็น ถ้าเป็นกิจนะถ้าเป็นงาน ที่กำลังทำที่กำลังทำอยู่ในปัจจุบันก็ ให้ทำอย่างมีสติ ใจเต็มร้อย แต่ถ้าเป็นความคิดหรืออารมณ์ที่เกิดขึ้น ในใจ ในปัจจุบันก็ให้เห็นมันนะ เห็นอย่างตั้งมั่นนะ เห็นธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคลอนแคลน ขอควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ คำว่าเห็นเนี่ยนะก็หมายถึงว่า รู้ทัน เห็นความคิด เห็นอารมณ์ ไม่เข้าไปเป็น หรือไม่เข้าไปจมอยู่ในความคิดหรืออารมณ์นั้น คนเราเนี่ยพอมีความคิดเกิดขึ้นมันก็มักจะเผลอ ปล่อยใจไหลไปตามความคิดนั้น มีอารมณ์เกิดขึ้นก็ ปล่อยใจเข้าไปจมในอารมณ์นั้นหรือให้อารมณ์นั้นมันชักพาบงการจิตใจ อารมณ์น่าจะเป็นอารมณ์โกรธอารมณ์โศกเศร้า ความโลภ นะ ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วปล่อยให้มัน ลากลู่ถูกังใจเรา ส่งผลต่อ การกระทำและคำพูดเนี่ยอันนี้เรียกว่าไม่ใช่เห็นละ มันเข้าไปเป็นละ ท่านสอนเลยนะให้เห็น นะ ธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง การปฏิบัติการเจริญสติก็เพื่อนี้แหละนะเพื่อเราได้เห็น ไม่ใช่แค่ทำ สิ่งที่กำลังทำอยู่ ด้วยใจเต็มร้อยหรืออย่างมีสติหรือด้วยความรู้สึกตัวเช่นอาบน้ำกินข้าวถูฟันเดิน กลับไปกลับมา อันนั้นเป็นการกระทำ นะแต่ถ้าเป็นธรรมารมณ์นะ ก็ให้เห็นมันรู้ทันมัน ซึ่งก็หมายถึงการที่เรานะ รู้ทันความคิดรู้ทันอารมณ์ ซึ่งส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยเมื่อมีการกระทบ นะมีเสียงมากระทบหู หรือว่ามีรูปมากระทบตา เห็นใครบางคนได้ยิน เสียงบางอย่าง หรือมีอะไรมาสัมผัสกายเนี่ยมันก็เกิดอารมณ์ ความยินดียินร้ายความชอบความไม่ชอบ ความโกรธ อาจจะเป็นความรู้สึกขัดใจหรือความติดใจรสชาติที่อร่อยก็ติดใจ คำพูดที่ไม่ถูกใจก็ขัดใจ เกิดอารมณ์ขึ้นมา อันนี้ปุถุชนก็ห้ามไม่ได้ แต่ว่า หน้าที่เราคือเห็นมัน อันนี้ก็เป็นงานนะเป็นการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่งที่สำคัญมาก ซึ่งมันไม่ได้อยู่ที่รูปแบบนะไม่ได้อยู่ที่ว่าเดินจงกรมได้บ่อยได้นานแค่ไหนไม่ได้อยู่ที่ว่าการสร้างจังหวะ นะ ทำได้ อึดเพียงใด แต่มันหมายความว่าเนี่ย แม้จะไม่ได้เดินจงกรมแม้ไม่ได้สร้างจังหวะ ในขณะที่เกี่ยวข้องกับผู้คน มีอะไรมากระทบหรือเกิดผัสสะ แล้วมีความคิดอารมณ์เกิดขึ้นก็ให้เห็นมัน นี่ก็คือความหมายของการ อยู่กับปัจจุบัน หรือปฏิบัติธรรม นะ ซึ่งเป็นขั้นพื้นฐานเลย เรื่องการปฏิบัติธรรมเนี่ยนะมันจริงๆแล้วเนี่ย มันเกิดขึ้นหรือมันเริ่มต้นนะเมื่อมีการกระทบหรือเมื่อเกิดผัสสะ อันนี้เป็นการปฏิบัติธรรมของแท้ ในที่เราเดินจงกรมสร้างจังหวะในวัดเนี่ย หรือในสารปฏิบัติธรรมนี่อันนี้อาจจะเราเป็นการซ้อม นะ ยังไม่ได้เข้าสู่ สนาม หรือว่าสถานการณ์จริงนะสถานการณ์จริงคือเมื่อมีการกระทบหรือเมื่อเกิดผัสสะ แล้วมีความคิดอารมณ์เกิดขึ้น ก็ให้เห็นมัน อาจารย์พุทธทาสท่าน พูดว่าเนี่ย ความสุขและความทุกข์ เกิดขึ้น นะ เพราะปฏิบัติถูกหรือปฏิบัติผิดเมื่อมีผัสสะ ปฏิบัติถูกหรือปฏิบัติผิดเนี่ยนะ มัน หมายความว่ายังไงนะก็หมายความว่าเมื่อมีผัสสะแล้วเนี่ยมีสติ มีความรู้สึกตัว ทันทีที่ผัสสะเกิดขึ้นหรือเปล่า จริงๆถ้าหากว่ามีสติมีความรู้สึกตัวเนี่ย ทันทีที่เกิดผัสสะมีการเห็นเนี่ย มันก็มีแต่การเห็นนะแต่ไม่มีไม่มีผู้เห็น เมื่อเสียงกระทบหู เกิดการได้ยินก็มีแต่การได้ยินไม่มีผู้ได้ยิน แต่คนเราเนี่ย ใหม่ๆเนี่ยจะให้มีสติ ประเภทว่าไม่มีผู้เห็นไม่มีผู้ได้ยินเนี่ยมันยาก แต่อย่างน้อยเนี่ยเมื่อมันเกิดอารมณ์ขึ้นมา ความคิด เกิดความยินดีเกิดความยินร้ายเกิดความพอใจเกิดความไม่พอใจเกิดความโกรธ นะ ก็ มีแต่อารมณ์นั้น แต่ไม่มีผู้ยินดีไม่มีผู้ชอบ นะไม่มีผู้โกรธ คือมันไม่มีการปรุงตัวกูขึ้นมาเป็นเจ้าของอารมณ์นั้น อันนี้ก็ต้องใช้สตินะ สติที่เห็น ไม่ค่อยไปเป็น มีความโกรธไม่มีผู้โกรธมีความยินดีไม่มีผู้ยินดี มีความคิดเกิดขึ้นแต่ไม่มีผู้คิดเนี่ย ถ้า มาเห็นตรงนี้ได้อย่างทันท่วงทีเนี่ย ใจก็ยังเป็นปกติได้นะ ใครก็จะด่าว่ายังไง ใจก็เป็นปกติ จะร้อนจะหนาวยังไงใจก็เป็นปกติ แม้มันจะมีความแม้จะเผลอยินดียินร้ายเกิดขึ้นนะแต่ว่าใจเป็นปกติ ตรงนี้แหละเป็นเครื่องวัดนะความก้าวหน้าของการปฏิบัติหรือความ หรือเป็นเครื่องวัดว่าเราปฏิบัติถูกหรือไม่นะ ก็คือเมื่อมีการกระทบเมื่อเกิดผัสสะแล้วเนี่ย ใจยังเป็นปกติได้ไม่ใช่ พอมีใครพูดไม่ถูกหู มีใครนินทากระทบหูเกิดความโกรธเกิดความหงุดหงิด มีเสียงดังมากระทบหูก็ไม่พอใจ คนที่จิตใจเนี่ยกระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลงเมื่อเมื่อมีผัสสะ อันนี้ก็เรียกว่ายัง ไม่ได้ปฏิบัติ เพราะว่าไม่ได้เห็นธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง งั้นคำว่าที่นี่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงแค่สิ่งที่กำลังทำอยู่เท่านั้น แต่มันยังหมายถึง ความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้น ตรงนี้เดี๋ยวนี้ด้วยนะว่าเราปฏิบัติได้ถูกต้องไหมเราเห็นทันเรารู้ทันไหมหรือเราเห็นมันหรือเปล่า นี่แหละคือการปฏิบัตินะที่ สำคัญนะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรเลย มันไม่ต้องใช้ ความรู้หรือว่าความคิดพิสดารอะไรมากมันเป็นธรรมะที่เข้าใจง่าย ขอเพียงแต่ ปฏิบัติ ให้ถูกเวลาให้ถูกกรณีก็แล้วกัน